ดครับกรรมการก็สุดยอดช่อฟ้าก็สุดยอดครับโอ้โหนี่ครับหลับไปเลยครับทางด้านของเจ้า
โอ้ย ช่อฟ้าขยับเดินต่อครับ อ้าวโดนหมัดแม่มีย่อเหมือนกันครับชอบทางด้านมงคลแก้วเอาละครับแบบนี้ก็สนุกแล้วครับ
ครับ
แบบนี้ก็สนุกแล้วครับ โอ้โหเอาโดนแล้วครับ
หมัดขวาครับเอ้า โอ้ต้องนับเลยครับแบบนี้ครับ เอาละครับโอ้โห
โอ
มาโดน้นับครับคือยกแรกนี่ได้เยอะมงคลแก้วนะครับแต่ว่าช่อฟ้าไม่สุดไปถึงขนาดที่ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่นับได้ครับเอาโดนหลับเลยครับโอ้โหซ้ายครับโอ้โห
โอ้โห
ครับเนี่ยครับสับศอกขวานี่วืดไปครับ แล้วก็หมัดขวาครับ
นี่ฮะจังหวะโดนนับแรกครับ แล้วจังหวะ นี่ครับโอ้โห ฮุกซ้ายนะครับ
กรรมการนี่ไวมากนะครับดูฮะหมัดขวานี่หน้าผากครับแต่ว่าโอ
ปาร์คเข้าให้ครับ ห้ลับแล้วครับ
ยฮุกซ้ายครับหลับเลยครับ
โอ้โห
คือพอหมัดมันผ่านไปเท่านั้นหลับเลยนะครับเนี่ยครับหลับเลยครับแล้วก็กรรมการแสนเก่งนี่สุดยอด